แพ้แล้วนะ
กินเร็ว เอากินค่ะ ต้องทำยังไงนะ คนให้มันแดงๆเหรอ
ใช่คนให้มัน
ไหน ตื่นเช้ามาทานข้าวไม่ได้ก็มาทานโจ๊กใช่ไหมคะ ทานโจ๊ก อ้าว อ้าวดูเด็กเก่งเนี่ย อ่า ไม่สบาย ดูเด็กเก่งกินข้าวก่อน อ้าว very good เร็วๆทำดิ very good very good ไหน อร่อยไหม
อืม
<laughs>
Very good.
very good นิ้วไหน
นี่นี่
ไหนน้องไปโรงเรียนที่ไหนเนี่ย โรงเรียนอะไรคะ
นี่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 เอ้ยนี่นี่ very good.
ต้องทานอาหารก่อนไปโรงเรียนใช่ไหมคะ
นี่นี่ very good.
จะได้มี จะได้มีอะไรเลี้ยงสมอง
กดสมองดี
โอเค สมองดี แล้วเลิกเรียนกี่โมง
อืมสามโมงสามโมง
ไปโรงเรียน บ่ายสาม
ไปสามโมงครึ่ง
บ่ายสามโมง วันนี้วันนี้วันอะไร วันนี้วัน Monday วันจันทร์
เอ้ย วันจันทร์หยุดตับอยู่
<laughs> เอากินอีกคำหนึ่งเอามาเร็วๆ <laughs> เอาสวัสดีเร็วค่ะ
สี่ไหม
โอ้
สวัสดีคุณลุงก่อน
แม่อยู่ค่ายสิบยี่สิบสี่ไหมอ่ะ
<laughs>
อ๋อ
สวัสดีก่อนเร็วไหนสวัสดีคุณตาหรือเปล่า <laughs> คุณตานั่งกินอยู่ไม่ได้เห็น อ้าว แล้วไปโรงเรียนสนุกไหมคะ
มันคือลา
อ๋อ ลาเหรอ อ๋อลาเหรอ
อันตัวลาตัวลา
หายเหรอ ตัวลาหายเหรอคะ มันเป็นยังไง ข่าวทำไม
ตัวลา
อืม ลาทำไมคะ หายเหรอ
ไม่ใช่นาติด
ลาติดที่ไหนอะ
นาติดที่ตรง
คุณครูให้เอาข่าวไปเล่านิทานใช่ไหม ไปเล่าให้เพื่อนฟังใช่ไหม อืม อ่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย